บอนสีสวยสองสามสี่บารมีบอนสวัสดีครับสนใจโทรแอดไลน์ศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ด สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมสองสามสี่บารมีบอนบอนที่สวยตรงปกของแท้มาแล้วจ้าจะส่งมาเหมาไปรษณีย์ห้าสิบบาทส่งด่วนจีไปรษณีย์จ้าครับพี่ สามต้นเรามีโปรส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทรแอดไลน์เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยจ้าศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่ง ศูนย์เก้าเก้าเจ็ดสวัสดีวันหยุดด้วยนะครับพี่ๆวันนี้วันหยุดอ่าหยุดต่อเนื่องนะเสาร์อาทิตย์จันทร์วันนี้ครับพี่เนาะก็ หยุด ยาวๆกันไปอีกหนึ่งวันมาครับพี่มาชมบอนสีสวยๆ กันจะวันนี้ไปกันที่เริ่มกันที่ต้นนี้เลยครับพี่ไปกันเลยไปกันเลยเราไม่รีรอและไม่รอรีครับผมต้นนี้ครับผมมันนี้เมฆลาด่างสวยๆครับพี่ฮาร์ปเคิงฮาร์ปเคิงฮาร์ปทั้งสองใบเลยนะครับหลอดใหม่ก็มาแล้วเด้อมณี เมฆราสองร้อยบาทครับผมด่างสวยๆเลยจ้ะต้นนี้ ไม้หน้าส้มกันหน่อยครับพี่คุ้มซับครับผมพื้นใบกัดส้มแล้วก็ป้ายเขียวป้ายเขียวที่ขอบใบนะครับพี่คุ้มซับเนาะ คุ้มซับป้ายคุ้มซับป้ายหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ คุ้มซับป้ายนี่เลยหน้าส้มสวยๆครับผมอ่ะหน้าหวานกันหน่อยหน้าหวานหน้าหวานหน้าหวานนี้จ้ะพรรัตนะหน้าหวานหวานพรรัตนะหน้าหวานหวานหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจากกระถาง หกนิ้วกระถางหกนิ้วนะครับผม แล้วก็จะมีสาวนครชัยศรีนี่เลยครับพี่หน้านี้ก็สวยนะสาวนครนี่คือก็เป็นไม้ฉายาเดียวกับเอ่อ ศิลาหุ้มทองนะพี่ไม้พันหน้า เขาจะมีปกติหน้าพื้นชมพูใช่ไหมด่างชมพูอันนี้พื้นใบเขียวเออด่างชมพูอีกทีมันก็จะแบบแผงไปหลายหน้าเนาะนี่เลยจ้ะสาวนครชัยศรีต้นนี้สวยๆเลยครับพี่เขียวด่างชมพูตัดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ สาวนครชัยศรีนี่เลยแผงแผงสวยจ้ะ นี่ไม้พันหน้าไม้พันหน้าครับพี่แล้วก็จะมีต้นนี้รักเอ่ยรักเอ่ยรักเลยก็แล้วกันหันนะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะรักเอ่ยด่างสวยๆกระดูกแดงเข้มเข้มครับพี่กระดูกแดงเข้มเข้มเนาะ ใบกลมชมพูนี่เลยสีการนะจ๊ะพิเศษแห่สีการจนาพิเศษครับพี่สองร้อยบาทจะใบกลมนี่เลยด่างน่ารัก ตะมุตะมิครับพี่ด่างทุกใบด่างทุกใบไม่มีหลุดเลยครับพี่สีการจนาพิเศษเจนสองหน้าชมพู สวยเข้มปัดสวยเข้มปัดนะ ด้านในนู้นก็จะเป็นเศรษฐีเงินล้านนะครับผมเศรษฐีเงินล้านเนาะกระถางอ่าหกนิ้วครับพี่กระถางหกนิ้วเศรษฐีเงินล้านหนึ่งร้อยบาทจ้า อ่ะ แล้วก็จะมีนพเก้านพเก้าครับพี่เด้ยหน้าชมพูหวานเลยตัวนี้หน้าสวยหน้าสวยครับพี่นี่เลยครับผมหน้าชมพูสวยหวานฉ่ำ นพอ่านพเก้ามีสองต้นนะครับพี่นี่จ้ะมีสองต้นในกระถางเด้อน้องปลูกคู่ทำฟอร์มกอไว้ให้เรียบร้อยแล้วน้องนพเก้าต้นนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่นี่เลยหน้าชมพูสวยเข้มหวานฉ่ำๆมีสองต้น ในกระถางนะครับผมมีสองต้นในกระถางเนาะนี่เลยจ้า ต้นนี้นี่ด่างปลาคาร์ฟหวานใบกลมครับผมเป็นลูกไม้พาของทั้งสวนนะครับพี่จริงๆผมอยากตั้งชื่อต้นนี้และตอนนี้บอกเลยว่า สวยจัดนี่เลยประหลัดบอกพาออกมานี่คือด่างชมพู สวยหวานมากสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ต้นนี้สองร้อยห้าสิบบาทอ่าเป็นลูกไม้ด่างปลาคาร์ฟนะครับพี่เนาะด่างปลาคาร์ฟ ใบกลมด่างชมพูสวยๆนี่จ้ะนี่จ้า ด่างเหลืองทองครับพี่รอเม็ดสีมาตอนโตสวยมากเด้อตอนนี้หลอดใหม่ก็มาแล้วครับตัวทศกัณฐ์ลงสวนทศกัณฐ์ลงสวน ไม้แร่ไอเทมสวยๆครับพี่เจ็ดร้อยบาทจากกระถางหกนิ้วทศกัณฐ์ลงสวนด่างเหลืองทองมาแบบนี้แบบนี้เลย รักเอ่ยเจอสวยอีกขึ้นอีกครับพี่รักเอ่ยรักเอ่ยต้นนี้อ่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่รักเอ่ยต้นที่สองเนาะต้นที่สองใส่ number ไว้ให้เลือกได้จ้ะ รักเอ่ยรักเอ่ยต้นที่สองครับผม น้ำมังนนหน้าสวยชมพูหวานฉ่ำหน้าชมพูสวยครับพี่หนึ่งร้อยบาทจ้ะณเมืองนนท์ณเมืองนนท์ แล้วก็เดี๋ยวๆผมเล่นกันนะพี่เอาที่ฟอร์มสวยๆที่ขึ้นได้แล้วจำๆเนาะเอาโวดีกว่าโวก็สวยต้นนี้นี่ ดำแดงตัดกันสวยๆครับพี่โวเคโนกระถาง หกนิ้วกระถางหกนิ้วโวเคโน นี่เลยครับพี่สวยๆหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ โวเคโน สวยๆแจ่มๆน้ำมังนนเจอสวยอีกหนึ่งต้นครับพี่ต้นนี้นี่เลยนี่ ด่างครับครึ่งเลยน้ำมังนนหนึ่งร้อยบาทต้นที่สองนะครับผมต้นนี้เนาะ น้ำมังนนหนึ่งร้อยบาทต้นที่สองต้นที่สอง น้ำมังนนเหมือนกันครับพี่ต้นนี้เป็นหน้าแผงนะครับผมน้ำมังนนแผงเนาะหนึ่งร้อยบาทจ้ะนี่เขาจะด่างออกขาวชมพูนะครับพี่เนาะแล้วก็ด่างออกอ่าเหลืองทองชมพูเหลืองทองนี่จ้ะใบล่าสุดเขาใบล่าสุดเขาณเมืองนนท์แผงต้นนี้หนึ่งร้อยบาทจ้า มีวิ มานดินนะวิมานดินนี่จ้ะวิมานดินนี่เลย เปิดหน้าให้สวยมาแล้วครับพี่วิมานดินหนึ่งร้อยบาทจ้ะกระถาง หกนิ้วกระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้ว เซอ่า ต้นนี้ครับผมเศรษฐีไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่เศรษฐี <laughs> ขอไปปราสาททองปราสาททองแผงปราสาททองแผงป้ายแดงนะครับผมป้ายแผงเพื่อนใบเขียว ป้ายแดงถ้าใครดูคลิปก่อนหน้านี้ผมจะขึ้นเทียบตัวอย่างให้ดูนะว่าปราสาททองหน้าเดิมเป็นยังไงกับปราสาทปราสาททองหน้าแผงแบบนี้เป็นยังไงครับพี่ นี่ นี่เลยจ้ะอ่ะเคยดูแล้วกันเคยดูเผื่อใครไม่ได้ดูคลิปนั้นนะพี่เนาะนี่เลยจ้ะด้านซ้ายมือครับพี่จะเป็นปราสาททองหน้าดั้งเดิมเขาจะไม่ไม่ไม่ด่างไม่ป้ายไม่อะไรเลยนะเขาสีเดียวเลยแต่อันเนี้ยคือผ่าแผงมาครับพี่นี่เลยด้านขวามือเนาะ นี่จะพื้นใบเขียวป้ายแดงสวยๆแบบนี้แบบนี้แบ่งต้นนี้ครับพี่ปราสาททองผ่าแผงสองร้อย ห้าสิบบาทจ้ะต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่งขึ้นให้เลือกด้วยฮะและอ่าต้นที่หนึ่งเนาะต้นที่สองครับพี่โอ้โห แจมต้นนี้แจมจริงต้นที่สองครับพี่สองร้อยห้าสิบบาทปราสาททอง ผ่าแผงแจมแจมจึ้งจึ้งแจมแจมจึ้งจึ้งนะครับพี่นี่เลยต้นที่สองสองร้อย ห้าสิบบาทจ้ะ ราศีมีนราศีมีนมอนกับด่างราศีมีนจ้าต้นนี้เลยครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมราศีมีน บอนตับราศีด่างสวยๆอีกสักหนึ่งต้นครับพี่ นี่จ้ะหนุมานประสานกายเบยใหม่เปิดโอ้โห ป้ายเยอะจัดนี่อยากจะบอกว่าไซส์นี้ครับพี่ตอนอ่าเป็นไซส์เป๊ะๆเลยไซส์เดียวกับตอนที่ผมไปซื้อมาเมื่อสองปีแล้วตอนนั้นผมซื้อมาต้นเดียวต้นต้นเท่านี้นะพี่ต้นนี้เลยห้าหมื่นห้า <laughs> เอามาผ่าได้เก้าชิ้นโอ้โห ตับแตกครับพี่ห้าหมื่นห้าไซส์นี้แต่ตอนนี้ผมแบ่งร้อยห้าสิบจ้ะหนุมานประสานกายครับพี่นี่เลย หน้าสวยๆกันแบบนี้แบบนี้จ้ะกระถางหกนิ้วเด้อกระถางหกนิ้วอาเท้าทองอินครับพี่ใบหอกด่างม่วงนะเฮ้ยต้นนี้ใบเปิดใบใหม่เปิดออก เหลืองทองมาเลยครับพี่นี่เลยจ้ะ ใบใหม่เปิดสวย เท้าทองอินเท้าทองอินเท้าทองอินสามร้อยห้าสิบบาทครับผมกระถาง หกนิ้วกระถางหกนิ้วนี่จ้ะ เท้าทองอินนี่ ดูมุมนี้ดูมุมนี้ นี่เลย ด่างสวยๆครับพี่ด่างตุกใบ เท้า ทองอินเท้าทองอิน เดี๋ยวนะผมผม มองด้านในก่อนครับพี่มองด้านในก่อนมีอะไร แจ่มแจ่มไหมเอ่ย พันขุนผาไหมพันขุนผาไหมนี่ครับพี่นี่เลย ด่างอ่าขาวดำแดงเขียวโอ้หลากหลายสีหลอดเหลืองอีกอะหลอดเหลืองขาวดำแดงเขียวเหลืองทองโอ้มาสวยครบจบในต้นเดียวครับพี่ต้นนี้ไม้ไม้ไม้แรครับพี่เพิ่งอ่าตอนนี้ต้องบอกว่า เป็นมีดแรกแล้วกันตอนนั้นที่ว่าแบ่งไปมันเป็นช่วงชุดไม้หน่อนะพี่นะแล้วก็อันนี้เป็นไม้ผ่ารุ่นใหม่ที่ อ่าโตมาไซส์เท่านี้แล้วกระถางหกนิ้วครับพี่แบ่งไม้ใหม่ครับพี่พันขุนผาพันขุนผาต้นนี้ครับพี่ เปิดแบ่งสี่ร้อยห้าสิบจ้ะสี่ร้อยห้าสิบกระถางหกนิ้วด่าง ขาวนะพี่นี่เลยใบทางขวามือใช่ไหมแล้วก็นี่จ้ะ ดำแดง เขียวตัดแล้วก็หลอดใหม่เหลืองทองมาพันขุนผาครับพี่ไม้สวยๆไม้ใหม่ไม้แร่ นี่เลย เก็บก่อนสวยก่อนหันแล้ว เศรษฐีเงินล้านต้นใหญ่กระถางหกนิ้วหน่อมาหรือยังนี้ใส่ขนาดนี้ครับพี่ยัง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 ไม่เห็นหน่อนะแต่ต้นใหญ่มากนี่จะน่าจะสวยเลยเศรษฐีเงินล้านสองร้อยบาทครับพี่ เศรษฐีเงินล้านกระถาง หกนิ้วหกนิ้วนี่เลยหลอดใหม่ป้ายออกมาเลยเด้อพานทะเลครับผมสวยๆกัดเม็ดสีมาแล้วครับพี่พานทะเลสองร้อยบาทสองร้อยบาท เพชรมณีไม้กัดสีเช่นกันครับพี่เพชรมณีมีหน่อด้วยมีหน่อด้วยเห็นใบแน่นๆแบบนี้นะครับพี่นี่เลยครับพี่ หน่อแน่นๆหน่อแน่นๆมีหนึ่งหน่อ อ่าตอนนี้เห็นหนึ่งหน่อไม่มั่นใจว่าต้นข้างเนี้ย เป็นเป็นหน่อเดียวกันหรือว่าอีกหน่อหนึ่งที่ว่าขึ้นมานะพี่เนาะนี่เลยจ้ะอย่างน้อยๆหนึ่งหน่อแน่นอนเพชรมณีกัดเม็ดสีมาแล้วครับพี่สองร้อยบาทตอนโตกัดชมพูเข้มทั้งใบสวยๆครับพี่ พญามุจลินต้นนี้กัดชมพูสวยหวานแล้วกระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้วครับพี่พญามุจลินพญามุจลินนี่จ้ะ นี่หันข้างให้ดูไซส์ใหญ่นี่ใบใหม่ใบใหม่ ใบใหม่ สวยจัดครับพี่สวยจัดสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะพญามุจลินพญามุจลินนี่ผมช่วยกันก่อน ติดติดน้องติดน้องติดนะน้องติดสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่กัดสีสวยแบบนี้แล้วพญามุจลินกระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้วจ้าสวยๆเลย ต้นนี้ไซส์ใหญ่บิ๊กเบิ้มเลยบิ๊กเบิ้มเลยหงทองครับพี่หงทองเดี๋ยวเลื่อนออกอ่ะนี่หงทองหงทองสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะไม้ด่างสวยๆของทางสวนฝากไว้ด้วยครับพี่หงทองนี่ใบใหม่ล่าสุดผมเทียบฝ่ามือให้เลยพี่ ไม่ใบล่าสุดน้องยังใหญ่ ด่างด้วยสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะหงทองหงทอง ไผ่ขวัญสิริครับพี่นี่เลยจ้ะป้ายสวยๆแบบนี้ใบนี้ล่าสุดผมให้ให้ดูครับพี่ฮับเคิงฮับเคิงฮับเคิงนี่เลยเขียวตัดแดงแดงตัดเขียวสวยๆครับพี่กระถางหกนิ้วไผ่ขวัญสิริ สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะสองร้อยห้าสิบไผ่ขวัญสิริกระถาง หกนิ้วกระถางหกนิ้วสวยๆเลยเด้อ อาต้นนี้ครับผมบังเกิดเก้าครับพี่บังเกิดเก้าสวยแจ่มแหลมๆกันอีกแล้วต้นนี้โอ้โห ป้ายลึกสวยจัดครับพี่สามร้อยห้าสิบบาทจ้าบังเกิดเก้าเด้อ ลูกสยามนฤมิตครับพี่นี่เลยสวยสะกิดใจใครบ้างหรือเปล่าบังเกิดเก้า ฮับครึ่งเลยใบนี้ฮับครึ่งเลย สามร้อยห้าสิบบาทครับกระถางหกนิ้ว ต้นนี้ใบหอกด่างกระดูกม่วงเข้มๆนะครับพี่นี่เลยจ้าชื่อว่าเพชรเมืองคอนนะครับผมเพชรเมืองคอน ด่างสวยๆมีสไตล์แรดูมีมิติผมให้ดูกันใกล้ๆแบบนี้แบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋า จัดไปครับพี่อ่าเพชรเมืองคอนต้นนี้ครับพี่กระถางหกนิ้วสามร้อยห้าสิบบาทจากเพชรเมืองคอน ไม้แรไม้ด่างสวยๆน่าเก็บอีกหนึ่งต้นครับพี่ ฝากไว้ในช่องฟีสด้วยจ้ะฝากไว้ในช่องฟีสด้วยนะเพชร เมืองคอนเพชรเมืองคอนจ้ะด้านบนด้านบน อมรครับผมอมรรัตนโกสินทร์นะครับพี่มีไซส์นี้มีไซส์นี้ราคาย่อมเยาลงมาสองร้อยบาทจ้ะอมรรัตนโกสินทร์เด้อกระถางกระถาง นี่ หกนิ้วครับพี่ด่างสวยๆเลยอมร รัตนโกสินทร์ แทนใจแทนใจครับพี่ไม้เลมาใหม่ด่างสวยๆนะเก็บอีกหนึ่งต้นจ่าแทนใจต้นนี้สามร้อยห้าสิบกระถาง หกนิ้วครับผมนี่เลยใบจะออกทรงจะกลมนะพี่เนาะสวยๆเลยนะด่างสวยๆเลยต้นนี้แทนใจครับพี่แทนใจเนาะ นี่เลย รูปงามนามเพาะสามร้อยห้าสิบบาทกระถางหกนิ้วแทนใจจ้า ต้นนี้สวยแน่แม่จ๋าครับพี่กระอ่ากระถาง ห้าจุดห้า นิ้วอุทยานหลวงราชพฤกษ์เดี๋ยวนะต้องต้องบอกว่าสวยแล้วครับแม่ไม่ต้องบอกไม่ใช่ว่าสวยสวยแน่แม่จ๋าเพราะว่าอันนี้สวยแล้วครับพี่สวยแล้วครับแม่นี่เลยจ้ะ <laughs> สวยแล้วครับพี่ต้นนี้อุทยานหลวงราชพฤกษ์นี่เลยจ้ะฟอร์มนี้สวยแล้วโอ้โหอัพอัพลงแปดได้เลยดีกว่าตอนนี้อยู่ในกระถางประมาณ ห้าจุดเจ็ดครับพี่ ห้าจุดห้า ห้าจุดเจ็ด เนาะนี่เลยสี่ร้อยห้าสิบบาทจ้ะ นี่เลยสวยแล้วจ้ะพี่จ๋าสี่ร้อยห้าสิบอุทยานหลวงราชพฤกษ์ครับพี่อุทยานหลวง ราชพฤกษ์สวยๆกันเลยนี่เลยจ้ะ อ่า รัศมีจันทร์รัศมีจันทร์นะพี่ต้นนี้เดี๋ยวนะผมยกมาก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวจะแยงแสงนี่เลยครับพี่ สีแบบนี้ด่างแบบนี้ครับพี่รัศมีจันทร์สวยๆห้าร้อยห้าสิบบาทจากกระถาง ห้าจุดห้า ใบใหม่เปิดมาแล้วสวยๆเลยรัศมีจันทร์ไม้แรอีกหนึ่งต้นน่าเก็บน่าเก็บอ่า อันไหนดีเทพพระสุธาดีกว่านี่ต้นนี้ครับพี่เหลืองทองผ่องอำไพด่างสวยๆเลยกระถาง ห้าจุดห้า ครับพี่นี่จากสามร้อยห้าสิบบาท นี่เทพพระสุธาเหลืองแสบตาซะเหลือเกิน ปึ๊บถอยมาตรงนี้ครับผมมาแม่ฟ้าหลวงครับพี่ด่างสวยจัดจ้านในย่านนี้มีให้เลือกหนึ่ง สอง สาม สาม สอง หนึ่งต้นนี้ต้นที่หนึ่งครับพี่แม่ฟ้าหลวงกระถางหกนิ้ว สามร้อยบาทจ้ะสามร้อยบาทต้นที่หนึ่งนะต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่งแม่ฟ้าหลวง สามร้อยบาทต้นที่สองครับพี่ต้นที่สองเอาซิเอาซิ ต้นไหนสวยกว่ากันครับพี่ผมบอกเลยสวยกินกันไม่ลงจริงต้นที่สามครับผมแม่ฟ้าหลวงสามร้อยบาทต้นที่สามใบใหม่มาแล้วครับพี่พุ่งขึ้นมาแล้วพุ่งขึ้นมาแล้ว แม่ฟ้าหลวงสามร้อยบาทต้นที่สามจากหนึ่ง สอง สาม สาม สอง หนึ่ง เลือกได้เลยครับพี่ ปักษาพนาวันกัดสีมาแล้วเม็ดสีมาแล้วเหมือนกันครับพี่กระถางอ่าหกนิ้วขนาดหกนิ้วนี่จะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนกน้อยในป่าใหญ่ ปักษา พนาวันนะครับผมปักษาพนาวัน นี่เลย เฮ้ยต้องมนตาสวยอะเดี๋ยวเดี๋ยวผมแง้มนี้ก่อนนะพี่ ผมเห็นผมเห็นต้นหนึ่งผมเห็นต้นหนึ่งสวยๆเลย นี่จากกลางใบมาแล้วสวยแจ่มๆ ต้องมนตราครับพี่ต้องมนตรานี่เลย ไม้ด่างสวยๆอีกสักหนึ่งต้นครับผม นี่จ้าใบใหม่ใบใหม่ เปิดมาฮับครึ่งอย่างแจ่มเลยต้องมนตา สามร้อยห้าสิบครับพี่สามร้อยห้าสิบกระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว นี่ครับผมเปิดด่างมาแล้วสวยๆไม้เลอีกหนึ่งต้น ด่างสวยจ้าต้นนี้ครับพี่ด่างสวยจัดเลยนี่เลยจ้าชมพูออกอมเหลืองทองเลยเนาะนี่ต้นนี้ครับพี่ รัตนลุ่งโรจน์ครับพี่รัตนลุ่งโรจน์รัตนลุ่งโรจน์สวยๆเลยต้นนี้กระถางหกนิ้วนะครับผมนี่จ้ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมหน้าสวยๆเลยต้นนี้รัตน ลุ่งโรจน์ลุ่งโรจน์ลุ่งโรจน์มาครับผมมาทางฟากฝั่งนี้อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไรอะ ใบใหม่สวยจังเปิดหน้าทองแล้ว <laughs> เปิดหน้าทองแล้วอันนี้อ่า น้ำเมืองนนท์น้ำเมืองนนท์ครับพี่ณเมืองนนท์ณเมืองนนท์ผมขึ้นไปแล้วมั้งเนี่ยสองต้นนะน้ำเมืองนนท์ใช่ไหมแต่อันนั้นมันเป็นฟอร์มไซส์เล็กอ่ะให้ให้มันกันครับพี่ต้นนี้รัดอ่าน้ำเมืองนนท์น้ำเมืองนนท์หนึ่ง หนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทครับพี่หนึ่งร้อยบาทต้นที่สามนะแจ้งแจ้ง number ให้ให้น้องหน่อยเด้อเพราะว่าผมขึ้นไปแล้วหนึ่งกับสองเนาะก่อนหน้านี้อันนี้น้ำเมืองนนท์ต้นที่สามหนึ่งร้อยบาทกระถางหกนิ้วใบใหม่นี่ครับพี่ นี่จ้ะสุดจัดสุดจัด ใบหอกใบหอกไม่แรงหน่อยโอ้โหต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้นี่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 ต้นนี้ครับพี่ ปฏิโทโอ้โห ชมพูครับพี่ส้มทองครับพี่แบบนี้แบบนี้มงคล เปิดประตูให้เปียกหน่อยแฮะ <laughs> มงคลจักรวาลครับพี่มงคลจักรวาลนี่จะไปหนังโกตีกันนะคอมซะแล้วมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยฮะ มงคล จักรวาลใบหอกด่างสวยหน้าเทพแบบนี้แบบนี้ครับพี่ต้นนี้เลย ห้าร้อยห้าสิบครับพี่มงคลจักรวาลกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วครับผม ใบใหม่ล่าสุด เป็นไง สุดจัดประหลัดบอก ขนาดวันหยุดประหลัดยังวงรถกลับมาบอกให้ว้าสุดจัดครับพี่อ่ะด้านในครับผมใบกลมชมพูหลอดใหม่เบอร์เลอร์เบอร์เตอร์ออกมาเลยครับพี่สีกาญจนาภิเษกจ้าอันนี้เป็นไม้ไม้หัวแล้วแหละพี่ไม้หัวมาแล้วเพราะว่าเป็นยุบไปช่วงหน้าร้อนเนาะช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาอันนี้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาคือแบบ สวยจึ้งเลยต้นนี้ครับพี่สีกาญจนาภิเษกสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ใบกลมชมพูเข้มๆหลอดใหม่เบอร์เลอร์เบอร์เลอร์ไม่ต้องสืบครับพี่หลอดมาขนาดนี้ใบเบอร์เลอร์เท่าแบบนี้แน่นอนจ้ะสีกาญจนาภิเษกเนาะอ่ะ หงทองเจอต้นนี้สวยๆครับพี่หงทองหงทองต้นนี้ครับผมสองร้อยบาทจ้ะ ใครอยากได้อ่าไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่มันจะเป็นขึ้นไปก่อนหน้านี้นะพี่เนาะสองร้อยสิบอ่าอันนั้นแต่คืออันนั้นใหญ่จริงคือเลี้ยงแบบล้อหน่อเลยนั่นน่ะพี่นี่อันนี้อันนี้คือด่างสวยอ่ะแต่ฟอร์มแบบเล็กหน่อยแต่คือด่างสวย สองร้อยบาทจ้ะต้นนี้หงทองหงทอง จัดไปเลยอ่ะซับรุ่งโรจน์ครับพี่ซับรุ่งโรจน์สี่ร้อยห้าสิบบาทไม้สวยๆครับพี่กระถาง หกนิ้วเออแห แห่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 ครับพี่เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคไม่ใช่ใบเบี้ยแล้ว นอจ้ะนอนอนอนี่นะครับพี่นอน้องนอ โอเคมีนอครับพี่มีนอ ราคาเดิมครับพี่อ่ะให้เท่าเดิมพูดไปแล้วสี่ร้อยห้าสิบครับพี่สี่ร้อยห้าสิบ เหมือนเดิมจ้ะพี่กระถางหกต้นนี้ได้หน่อไปด้วยได้หน่อไปด้วยนี่เลยผมก็เพิ่งเห็นนี่แหละพี่ผมก็หมุนจะดูนี่ไงจะดูใบล่างใบลงใบล่างเออยังจะให้ดูว่าอยู่ดีนี่หน่อมาเสยหน่อมาเสยสี่ร้อยห้าสิบบาทจ้าซับลุงโลดโอ้โหแดดมาครับพี่แดดมา แดดมาแดดมาจ้ะ อ่ะโอเคครับพี่เดี๋ยว เดี๋ยวผมดูด้านในก่อนมีอะไรไหมมีอะไรไหมส่องเบิงส่องเบิงก่อน ราศีมีนไหมอันนี้ก็ไม้หัวเช่นกันนะเนี่ยพี่ นี่เลยแต่เป็นหน้าแผงนะต้นนี้เลยครับพี่ราศีมีนครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมเป็นหน้าแผงเด้ออันเนี้ย นี่เลย แต่เป็นไม้มีหัวแล้วครับพี่เพราะว่าอันนี้เป็นไม้ฟอร์มยุบช่วงสงกรานต์ผ่านมาเหมือนกันฟื้นละฟื้นละฟื้นละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจากราศีมีนแผง ไม้ป้ายสวยจันทระเทพบุตรครับพี่นี่เลยจ้ะแดงด้านในป้ายเขียวเขียวด้านนอกนะพี่แดงด้านในเขียวด้านนอกนะจันทระเทพบุตรไม้สวยๆต้นนี้จะแบ่งสองร้อยห้าสิบบาทครับผมกระถาง หกนิ้วกระถางหกนิ้วนี้เลยครับพี่ใบใหม่ใบใหม่ใบใหม่แดงแจ๊ดแดงแปดแดงเก๋ออกมาเลยจันทระ เทพบุตรนะครับผมจันทระเทพบุตรอย่าจ้องนานครับพี่เดี๋ยวใจอ่อนนะ <laughs> ได้อย่าจ้องนานเราใจอ่อนอ่ะน้องกาหน่อยพี่กาต้นนี้คาบมาเยอะจริงๆคาบมาเยอะซะเหลือเกินนี่ใบนี้ใบล่าสุดครับพี่ แดงสวยเลยกาคาบพริกจ้ะกาคาบพริกสี่ร้อยบาทกระถางหกนิ้วต้นนี้ต้องบอกว่า กระแสมาแรงมีแต่คนทักมาถามครับพี่ต้นนี้แหละครับพี่ฟอร์มใหญ่สุดของน้องและกาคาบพริกสี่ร้อยบาทแต่คือ ด่างสุดจัดประหลาดบอกเลยใบใหม่ครับพี่ด่างสวยแจ่มจัดเลยกาคาบพริก ครับผมนี่เลยจ้าอ่ะขยับมาทางด้านนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปึ๊บกลับไปก่อนกลับไปก่อนเหนือดวงครับพี่เหนือดวงเหนือดวงนี่เลยครับพี่แดงแดงตรงนี้หลอดใหม่ก็ แดงเข้มออกมาเลยเหนือดวงห้าร้อยห้าสิบบาทจ้ะ นี่แดงแน่แม่จ๋าแบบนี้ครับพี่กระถางหกนิ้วแดงสุดจัดเลยห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเหนือดวงเหนือดวงด้านข้างกันนี้เทพสายฟ้าจ้ะเทพสายฟ้า สี่ร้อยบาทครับผมนี่เลยด่างสวยๆหวานฉ่ำเช่นกันครับพี่เทพสายฟ้า อ่ะกลับมาที่มุมนี้ของเราครับพี่ อ่าเจ้าขาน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  เจ้าขานครับพี่ต้นนี้นี่เลยครับพี่เจ้าขานผมต้องบอกเลยว่า อ่าของแท้ต้องต้องเป็นแบบนี้นะพี่เขาต้องมีแบบว่าชมพูก่อนชั้นหนึ่งนะครับแล้วก็มีเหลืองทองมาปิดอีกทีนะพี่คือเขาเป็นพื้นใบเขียวเนาะนี่เลยอย่างอ่าอย่างใบนี้ครับพี่เห็นไหมเขียวชมพูเหลืองทองมันจะมีแบบ มันจะมีอีกอีกหน้าหนึ่งก็คือเป็นเหลืองแบบเดียวเหลืองขอบใบอย่างเดียวต้นนั้นมันจะออกไปทางแผงนะพี่เนาะนี่เลยมันต้องมีชมพูมาก่อนด้วยนะครับชมพูแล้วก็มาเหลืองทองเนาะเจ้าขานเจ้าขานนี่เลยของแท้ตรงตำรับ นี่เลยไม่สูงโยงครับพี่ห้าร้อยห้าสิบบาทครับพี่ต้นนี้สวยจัดสวยจริง เจ้าขานเจ้าขานห้าร้อยห้าสิบบาทต้นนี้ แลจึ้งจึ้งเลยจ้า ลิ้นมังกรไฟต้นนี้สวยแล้วครับพี่โอเคแบ่งได้ใบมันเงาครับพี่เขียวตัดแดงเลยครับพี่ลิ้นมังกรไฟสวยๆห้าร้อยห้าสิบบาทจ้ากระถาง หกนิ้วกระถางหกนิ้วครับพี่นี่เลยจ้ะ นี่ สวยแน่แม่จ๋าอีกหนึ่งต้นครับพี่นี่เลยติดแฮชแท็กให้เลยจ้ะลิ้นมังกรไฟลิ้นมังกรไฟ ด้านในครับพี่สวยวันช่ำจ้าโชคร่ำซำเด้อรูปงามนามเพราะมีโชคมีลาภเฮงๆต้นนี้โชคร่ำซำโชคร่ำซำหนึ่งร้อยห้าสิบบาทกระถางหกนิ้วหน้าด่างชมพูหวานหวานจ้ะ โชคร่ำซำต้นที่หนึ่งแล้วก็ต้นนี้ครับพี่ต้นที่สองครับพี่โชคร่ำซำหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองเนาะต้นที่สอง มนบางแสนใหญ่ๆร้นหกจ้ะสามร้อยห้าสิบบาทไม้ใหม่เช่นกันเด้อมนบางแสนครับพี่ อารมณ์แบบเที่ยวริมเลเดินริมหาดอะไรอารมณ์ประมาณนี้ป่ะ <laughs> มนบางแสนนะผมก็จะพาไปบางแสนซะแล้วอ่ะต้นนี้ครับผมบุษรินหน้าเทพๆด่างจึ้งๆครับพี่ไม้จำนวนน้อย อ่าหมายถึงว่าผมผ่าแล้วผมได้จำนวนน้อย <laughs> เพราะผ่ามาแล้วไม่ค่อยจะด่างครับพี่ไม่ค่อยจะด่างให้อย่างเนี้ยอ่ะคัดมาให้แล้วบุษรินครับพี่สองร้อยบาทต้นที่ ต้นที่หนึ่งไหมต้นที่หนึ่งไหมต้นต้นเดียวก่อนแล้วกันต้นที่หนึ่งแหละต้นที่สองยังยังไม่ค่อยโอเครอฟอร์มก่อนด้านข้างกันนี้นะพี่เนาะอ่ะต้นนี้แหละโอเคสุดแล้ว บุษรินสองร้อยบาทจ้าสองร้อยบาทเนาะ อ่าเดี๋ยวนะ มองไปก่อนมองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังก่อนต้นไหนอีกดี ทิ้งท้ายกันที่ต้นนี้แล้วกันครับพี่เดี๋ยวปีศาจแดงผมยังไม่ได้ขึ้นเลยเนี่ยเออผมข้ามไปได้ไงแล้วปีศาจแดงมีปีศาจแดงปีศาจแดงนี่จ้ะ สวยๆหลอดใหม่มาแล้วนี่ไหนดูฟอร์มด้านข้างกันหน่อยปีศาจแดงหลอดใหม่ก็มาแล้วจ้ะนี่เลยหน้าด่างสวยๆสามร้อยห้าสิบบาทครับผมผมข้ามของแรไปได้ยังไง สามร้อยห้าสิบบาทปีศาจแดงปีศาจแดงครับพี่ไม้แรแล้วก็ต้นนี้ครับพี่เหลืองทองใบนี้ออกอมแดงกัดมาแล้วให้พี่สวยๆนี่จ้ะ ซับประสานซับประสานครับพี่ซับประสานไม้แรสวยๆอีกหนึ่งต้นห้าร้อยห้าสิบบาทครับพี่ตอนโตขออนุญาตใช้คำว่าโคตรสวยเด้อซับประสานเนี่ยพี่อย่างงามเลยแหละอย่างงามอย่างแจ่มอ่ะผมหมุนให้ดูได้เนี่ยนี่เห็นไหมดูใบนี้ นี่เลย สีมาเต็มด่างเหลืองทองครับพี่ซับประสานห้าร้อยห้าสิบบาทกระถาง หกนิ้วกระถางหกนิ้วจ้าอาสนใจต้นไหนกิ้งกลางครับพี่ศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดนะครับผมก็สองสามสี่บารมีบอลเนาะ ชื่อนี้ครับพี่ ฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมและฟังสวัสดี วันหยุดพักผ่อนวันสบายสบายนะครับผมสำหรับวันนี้เจอกัน คลิปหน้าสวัสดีครับผม